ฮัลโหลฮัลโหล test test ไอ้ฮานี่ผมก็จะอัดคลิปตอนที่แบบน้ำแห้งนะเนี่ยเรือจะได้ไม่ต้องวิ่งกันนะครับ ผมว่าเรือไม่วิ่งกันเด็ก <laughs> โอเคผมสวัสดีครับนี่คือรายการเรานะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมบอกว่าผมอยู่ในราคาเท่าไหร่ 8.96 ใช่ไหมดูราคา 8.96 คุณคิดว่าผมหลุดแล้วใช่ไหมเปิดมานะครับโอ้โห 8.96 หลุดแล้วเย่เฮียเลยสัตว์ พลาดนะครับ ซื้อขายก่อนหน้านั้น เล่าให้ฟังถือว่าเป็นการเตือนสตินะครับ ใครที่จะมาเทรดเนี่ยนะครับแล้วโลภคือแบบโลภจนหูตามันมืดบอดไปหมดแล้วอยากได้เงินเร็วๆ อยากจะอะไรเร็วๆดูที่แบบการดูที่แบบเราละเมิดกฎ นะครับการเทรดไปเนี่ย นะครับเราคือความผิดพลาดอันใหญ่หลวงนะครับตลาดคริปโตเนี่ย อันตรายอย่างหนึ่งคือมัน run 24 ชั่วโมงคุณรู้ไหมครับว่าตลาดคริปโตเนี่ย run 24 ชั่วโมงเนี่ย ใจคุณอะเปลี่ยนแปลงได้24 ชั่วโมงโดยการที่คุณอะไม่สามารถที่จะหยุดคิดได้เลยเพราะว่ามัน run 24 ชั่วโมงนะครับ อ่ะมาเล่าให้ฟังกันคือก่อนที่จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นเนี่ยราคาเนี่ยนะครับอยู่ในกรอบนี้ นะครับ ผมเนี่ยได้คิดว่าทรงอย่างเงี้ย ราคาต้องขึ้น เหลือวิ่ง นะครับ ราคาเขาต้องขึ้น นะครับผมกะขายแถวๆนี้เนี่ยแถวๆเนี้ยผมขายแถวๆนี้ไปนะครับเพราะผมคิดว่าทรงอย่างเงี้ยราคาต้องขึ้น นะครับเพราะว่าผมเห็นว่ามันลงมาแล้วมันก็ไปแล้วมันลงมาแล้วมันไปเขียว ผมก็เอ้ยมันต้องขึ้นแน่ๆมันต้องขึ้นมาเกิน10ถึง16 บาทแน่ๆผมกะขายตรงนี้แล้วผมไปซื้ออีกทีคือ16 บาทแล้วมันดีกลับไปที่11 บาทเนี่ยผมจะมีกำไร ผมก็ตั้งใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งความจริงแล้วอ่ะกฎในการเทรดของผมอ่ะคือซื้อขึ้นเราถัวซื้อขึ้น ซื้อขึ้นมี stop ซื้อลงเราไม่ stop เราถัวอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นบัญชีเล่นขาลงเนี่ยของผมเนี่ยจะมีเงินเอาไว้ถัวเยอะมากกว่าเล่นแต่ว่าผมมีเงิน100 เหรียญ ผมจะเล่นแค่10 เหรียญ แล้วที่เหลือเทรดอย่างเดียว ไอ้ที่เหลือถัวอย่างเดียว หมายความว่า ถ้าบัญชีผมมีอยู่ 1,000 ผมจะเล่นแค่150ถึง200ไม่ก็100 เหรียญไปเลยแค่นั้น และที่เหลือเอาไว้ถัวหมายความว่า100 เหรียญ ถ้าซื้อทีละ10 เหรียญผมได้ซื้อได้10 ครั้งหมายความว่าถ้าผมเล่น150ผมได้อีกเท่าไหร่850 850หมายความว่าผมถัวได้ทั้งหมด850 ครั้งหรือว่าอาจ830 ครั้งหรืออาจจะ800หรือไม่ใช่อาจจะ80 ครั้ง อาจจะ80 ครั้งเพราะว่า100 เหรียญ 10 คูณ 10 เป็น100ผมพูดไหม10คูณ 10 เป็น100หมายว่าผมถัวได้10ครั้ง ผมมี 1,000 เหรียญเท่ากับว่าผมมีถึง 1,000 เหรียญตั้งแต่100ถึงตั้งแต่100ถึง 1,000 หมายความว่าพอผมใช้ไปแค่150ผมเหลือเท่าไหร่ผมเหลือ850ไอ้850หมายความว่าผมถัวได้อีก85ครั้งนั่นเอง นี่คือเรื่องจริง เวลาผมได้ขาลงผมได้อย่างนี้และนี่เป็นกฎตายตัวของผมที่ผมตั้งปฏิญาณตัวว่าตัวเองจะไม่ละเมิดกฎนี้เป็นอันเด็ดขาดข้าพเจ้า นายกิจจะไม่ละเมิดกฎนี้ในการเทรดทั้งสิ้นซึ่งปฏิญาณกฎเนี้ยเกิดขึ้นตอนที่ผมเล่น Forex คือผมเล่นขาลง ผมเล่น Forex ผมไม่เคยละเมิดกฎนี้เลยเหตุผลมันง่ายมากเลย เพราะ Forex มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์มันทำให้ผมรู้สึกแบบ ก็ได้เวลาคิด ได้เวลาดึงสติตัวเองกลับมาแต่พอเวลาไปคริปโตผมเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเองขาดทุนคริปโตบ่อยมากเพราะตัวเอง ลืมไปแล้วว่าไอ้เหี้ยตลาดเหี้ยนี่แม่งน่ากลัว ตลาดเหี้ยนี่แม่งไม่เคยพักให้เราเลยวันที่คุณนอนอ่ะ แต่ alert มันยังให้คุณตื่นได้นะแบบตื้อตื้อตื้อ นั่นแหละครับประมาณนี้แล้วก็เลยอ่ะพลาดไป นะครับ ก็ ถามว่าพี่แล้วเล่นยังไงต่อตอนขายไปผมก็เล่นซื้อแดงเขียวขายซื้อแดงเขียวขายไปซื้อเขียวขายไปนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะ แดงเขียวขายตั้งใจว่าแบบถ้าซื้อแดงเขียวขายแพ้สักประมาณสัก3-4 ครั้งนะก็จะเลิก นะครับตอนนี้ผมได้ทำเป็น15 นาทีนะครับแต่เปิด3 นาทีให้ดูแป๊บนึงนะครับ เพราะ3 นาทีจะเข้าใจง่ายกว่าว่าเราอยู่กรอบ ว่าเราขายในกรอบไหนขายแถวแถวโซนไหนนะครับ ซื้อเขียวแดงขายซื้อเขียวไปเรื่อยๆเลยครับจนมัน เกิดตะบะแตกขึ้นมาเนี่ยแหละ คือทุกครั้ง ที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ยแล้วผมติดหลุมเนี่ยนานๆเนี่ย ออเดอร์ผมอะจะหลุดแบบนี้ตลอดก็คือไม่ดีลงมาหลุดไปเลยก็ ต้องรออีกยาวเลยเป็นเดือนเลยนะครับประมาณนี้ นะ ซึ่ง ก็อย่างที่เห็นกัน นะครับขายเสร็จปั๊บซื้อเขียวแดงขายไป3ครั้งไอ้ไปประมาณ2ครั้งตั้งใจว่าไอ้ครั้งที่3เนี่ยถ้าแพ้เนี่ยผมจะหยุด ประมาณนี้ครับผมถือว่าผมไปซื้อที่16-17 เหรียญเนี่ยผมก็ยังได้กำไรอยู่ไงปรากฏว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น ผมเห็นแล้วล่ะราคามาทิ้งตัวลงมาเป็นสีเหลือง นะครับก็คิดเอ้ยเดี๋ยวมันอาจจะไม่แรงขนาดนั้นหรือเปล่า แล้วตอนนั้นผมทำงานอยู่ไงผมก็ไม่คิดอะไรมากมาย ทำงานเสร็จปั๊บประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยเที่ยงคืนใช่ไหมอันนี้คือเที่ยงคืนตอนนั้นน่าจะประมาณตีหนึ่งผมทำงานตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งปั๊บเปิดมาดูโอ้โหตกใจ คุณรู้ไหมว่า เอ้ยประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนผมตอนนั้นเพราะผมแบบทำงานกลางคืนไงแบบใครที่เป็นเกษตรกรแบบ เลี้ยงวางกุ้งไอ้พวกนี้ก็จะรู้ดีว่าบางทีก็มีงานกลางคืนบ้างดึกๆเนี้ยตอนเที่ยงคืนเนี้ย ก็ประมาณตีหนึ่งมานั่งดูโอ้โห คุณรู้ไหม วิญญาณกูหลุดเลย <laughs> เรื่องจริงนะ คือแบบวิญญาณหลุดอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าผมกลัวที่จะเสียตังค์แต่ผมรู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่ว่าทำไมเราละเมิดกฎขนาดนี้ เราละเมิดกฎทำไมเราตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงละเมิดกฎ เพราะอะไรกัน เพราะทำไมเป็นหุ้นกับ Forex ทำไมเราถึงไม่ละเมิดกฎเรามานั่งคิดในใจ ที่จริงแล้วอะใน Forex อะผมก็เป็นผมมานั่งคิดForex เราก็เป็นนี่หว่าแต่ตอนที่มันเป็นอะ มันมีเสาร์อาทิตย์ไงให้เราได้หยุดพักคิด แล้วเราก็ดึงสติตัวเองกลับมาบอกเฮ้ยระบบเนี่ยเราคิดค้นระบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อแบบให้เราสามารถเทรดไปแล้วก็ทำงานไปแล้วแบบพอร์ตโตในขณะที่ผมอะทำงานไปได้คือผมสามารถเข้าซื้อแล้วก็ขายโดยที่ผมไม่ต้องคิดมากเลยนี่อันนี้คือขาลงนะไม่ใช่ขาขึ้นนะผมไม่ต้องมานั่งเฝ้าผมไม่ต้องมานั่งเฝ้าเลยผมตั้งขายได้เลยว่ามันต้องขายตรงนี้ซื้อตรงนี้โอเคแล้วจบแล้วผมก็สามารถผมซื้อเสร็จปั๊บผมตั้งขายไปกำไรเสร็จปั๊บ แล้วผมก็ไปทำงานผมเลย ผมไม่ต้องเฝ้าผมไม่ต้องผมชิลมาก คุณคิดดูแล้วว่ามันจะมีกี่ระบบวะที่เล่น time frame อ่ะ1 ถึง 5 นาทีอ่ะซื้อเสร็จแล้วไม่ต้องเฝ้าเลยทั้งวันไม่ทั้งเฝ้าเลยทั้งวันเปิดคุณซื้อตั้งแต่สมมติคุณซื้อตั้งแต่ประมาณ 11 โมงมึงตื่นมึง ดูทีคือ 4 ทุ่มอ่ะก็ได้ มันเป็นระบบเทรดที่ผมรู้สึกว่ากูว่าไม่ดีมาก แต่ว่าเนื่องจากว่าคริปโตน่ะมันไม่มีเสาร์อาทิตย์ ไม่มีทั้งสิ้น นี่แหละคือความสิ่งที่เรียกว่าพลาด ไม่มีคริปโตไม่มีเสาร์อาทิตย์คริปโตไม่มีเสาร์อาทิตย์ให้คุณ นะครับคริปโตไม่มีเสาร์อาทิตย์ให้คุณแน่นอนเขาจะไม่มีเสาร์อาทิตย์ให้คุณเลยเขาจะไม่มีวันหยุดให้คุณเลย คุณรู้ไหมนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า เวลาคุณกำลังแบบ รู้สึกสับสนและกังวลเนี่ย แล้วมันไม่มีอะไรหยุดคุณได้เนี่ย มันจะรู้สึกแบบกลัวตะบะแตกอะไรหลายอย่างมากมาย แล้วตอนนั้นผมยอมรับว่าผมยอมรับตรงๆเลยที่ผมขายไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าผมโลภที่ว่า ทุกวันนี้เราทุกคนตื่นมาใช่ไหมเราต้องทำงานใช่ไหมอันนี้คือพอร์ตของแฟนผมผมตั้งใจว่า คือผมมาป่วยบ่อยขั้นที่ว่า <laughs> ผมป่วยบ่อยขั้นที่ว่าผมอยากจะปั้นพอร์ตให้แฟนผมเลยเพราะว่าผมถือว่าถ้าผมตายไปเนี่ย ถ้าผมตายไปนะ คนเอาพูดตรงผมก็ไม่ได้สวยหรูแต่ผมคิดแค่นี้ว่าว่าถ้าผมตายไปเนี่ยไอ้คนข้างหลังผมเนี่ยมันจะต้องสบาย ผมคิดแค่นี้ ผมไม่มีสมบัติอะไรให้ผมก็เลยคิดว่าผมไม่มีสมบัติอะไรให้ผมมีแต่เนี่ยพอร์ตการลงทุนวิธีการลงทุนวิธีการซื้อขายวิธีการเข้าซื้อวิธีการขายวิธีการเก็งกำไรวิธีการลงทุน ถือยาวถือสั้นผมมีแค่นี้คือส่วนตัวผมมีแค่นี้ ผมเรียกว่านั้นผมก็จะเรามีความรู้แค่นี้ เราไม่ได้มีความรู้อะไรใหญ่คือความรู้เข้าเท่าเรมเฟตอะผมไม่มีทางเป็นเท่าเขาแน่นอนเรมเฟตเหนือผมโอ้โห หลายขุมอะ หลายขุมแบบ เทียบชั้นไม่ติด นะครับเขาอยู่ชั้นสวรรค์12อะนะครับผมยังเป็นมนุษย์ธรรมดาเดินดินแล้วอะ <laughs> เดินดินอยู่เลยอะคือแบบผมไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นผมแค่มีความรู้แบบ มีความรู้ที่แบบ เด็กม.1 ก็ศึกษาได้อะเรื่องการตลาดทรัพย์วิธีการถือสั้นถือยาววิธีการเข้าซื้อวิธีการขายวิธีการเก็งกำไรง่ายๆคือผมมีความรู้แค่ระดับม.1 ถึงม.3 อ่ะในเรื่องพวกนี้เอาพูดตรงอ่ะ แต่ผมก็พอมีบ้างหมายความว่าผมก็พอรอดเพราะว่าผมอยู่ในตลาดเนี่ยตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดและช่วงโควิดแล้วก็ช่วงปลดโควิดโอ้โหกูอยู่มาทุกช่วงแล้ว แล้วพูดตรงอ่ะสินทรัพย์ที่ผมถือยาวเนี่ย มันติดลบนะ ต่อให้เป็นโควิดนะ มันก็ติดลบไม่มากซึ่ง แล้วตอนที่ตลาดร่วงแรงๆอ่ะร่วงแรงๆอ่ะผมก็ลงผมอยู่มาทุกช่วงตลาดแล้วผมว่าทฤษฎีผมใช้ได้ มากไม่มากผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทฤษฎีเราก็ไม่ได้แย่ใช้คำว่าไม่ได้แย่แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีแล้วเลย perfect มันไม่ได้แย่เพราะว่าเราก็ล่มมาทุกตลาด ถามว่าช่วงโควิดอ่ะ ช่วงโควิดอ่ะผมก็ซื้อแล้วผมก็ถือยาวนะครับ ดู day ก่อน day ดู day นะ เนี่ย ผมยอมรับตรงๆนะ จังหวะขาขึ้นเนี่ยคุณไม่เห็นผมแน่นอนเซ็ตขึ้นอย่างเงี้ยคุณจะไม่เห็นผมแต่เซ็ตลงเนี่ยคุณแน่นอนผมอยู่ตรงโซนนี้ตลอดเซ็ตร่วงปั๊บกูอยู่ในตลาดนั้นปั๊บเลย <laughs> กูไม่รู้ทำไม แต่ว่ากราฟเนี่ยนะมันทำให้สั่งคือกราฟเอยหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเอยอ่ะข้อมูลหรือว่าทุกๆอย่างอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าไอ้เหี้ยช่วงจังหวะเนี้ยแม่งกำลังถูกแล้ว ต่อให้พี่มันร่วงแค่นี้เองนะบอกใช่แค่เนี้ยแม่งก็ถูกแล้ว เข้าใจไหมแค่เนี้ยผมว่าแม่งถูกมากๆแล้วแม่งไม่มีถูกกว่านี้แล้วเว้ยส่วนตัวนะ คือแม่งถูกมากๆแล้วนะครับผมรู้สึกว่าจังหวะนี้แหละผมถือว่าดีแล้วผมก็เลยต้องหาหุ้นเล่นนะครับจังหวะที่ขึ้นเนี่ยผมไม่มี แล้วจังหวะแถวโซนเนี่ยจังหวะแถวโซนเนี่ยคือถ้าผมเห็นเขียวเนี่ยผมจะไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่ามันเริ่มแพงเราหาขายดีกว่าเซ็ตนะอันนี้คือพูดถึงเซ็ตนะครับไม่ได้พูดถึงตลาดใหม่ นะครับ เซ็ตเนี่ยถ้ามันเขียวๆเนี่ยนะครับผมก็รู้ว่าเขียวมันเพิ่งเขียวแล้วมันเขียวนานแล้วแต่ผมไม่เขียวมานานผมเอ้ยมันก็น่ากลัวนะใช่ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเริ่มเขียวเนี่ยข่าวประเคนดีๆก็จะเข้ามาแต่ถ้าเริ่มแดงเนี่ยข่าวประเคนเสียๆก็จะเริ่มมาหมายความว่ารายย่อยเขาจะกลัวเมื่อรายย่อยมันเขากลัวเนี่ยเขาจะเริ่มขายหมายความว่าอะไรหมายความว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้ารายย่อยขายเนี่ยราคาส่วนตัวผมมองงี้รายใหญ่ขายเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาหน่อยแต่ถ้ารายย่อยขายเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราพูดได้คำเดียวว่าปล่อยเขาไปเถอะนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเขามาเนี่ยในตลาดเนี่ยเขาไม่ได้มากราบอะไรเขากลับมาเก็งกำไรซะมากกว่านะครับซึ่งเราเนี่ยนะมีพอร์ตเป็นเราเนี่ยถือหุ้นมีพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตของ VI เลยเราถือเราไม่สนใจอยู่แล้วเราก็ถือแม่ง20 ปี50 ปีกูถือแม่งจนโลกแตกผมบอก กูถือจนโลกแตกอ่ะใช่แล้วผมถือแม่งจนโลกแตกอ่ะแต่ผมเปลี่ยนโบรกแล้วผมซื้อกสิกรไทยเหี้ยค่าธรรมเนียมแม่งโคตรแพงเลยสัตว์หวยแมวอะไรเหี้ยเป็นโบรกเป็นบัวหลวงดีกว่า นะครับบัวหลวงแล้ว ไอสัตว์ล่าสุดซื้อไปเหี้ยโดนค่าธรรมเนียมไม่ถึง10 บาทไม่ถึง10 บาทไอ้เหี้ยกสิกรเนี่ยเก็บกู53 บาท ไปชิบหาย นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนโบรกหน่อยกะว่าจะซื้อซ้ำแต่เกรงใจอะเกรงใจค่าธรรมเนียมของโบรกนะครับก็เลยไม่เอาแม่งละ เปลี่ยนโบรกอะนะครับกะว่าจะเปิดพอร์ตบัวหลวงแล้วก็ ซื้อของบัวหลวงแทนดีกว่านะครับถูกกว่าเยอะนะครับผมประมาณนี้นั่นแหละ ก็ตั้งใจว่าจะซื้อพอร์ตของบัวหลวงนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเซ็ตอะเขาร่วงเนี่ยไปได้ถึงประมาณเท่าเนี้ย540นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องไป test ทดสอบว่าอะไรยังไงซึ่งถ้าเขาลงไปถึงจุดนี้ผมมองว่ามันก็เป็นหลักประกันสำคัญอย่างหนึ่งก็คือถ้าเขาร่วงลงมาเนี่ยหมายความว่าจะไม่มีอะไรแล้วที่จะมาหยุดเขาได้ ไม่มีละ ไม่มีละ ไม่มีอะไรเบรกเขาได้แล้วหมายความว่าเซ็ตลงมาถึงจุดเนี้ย เขาสามารถดีดตัวแรงมากๆได้ตลอดเวลาส่วนตัวผมมองแค่นี้ใครคนอื่นมองผมไม่รู้เพราะผมก็ไม่รู้จริงๆกลับมาที่ LPT ต่ออย่างที่บอกไปว่าเรามีกฎตายตัวนะครับในการเทรดทุกครั้งเวลาเราเทรดแต่เนื่องจากว่าเราเหมือนเรารอนานอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะรวยเร็วมากกว่านี้เราอยากปั้นพอร์ตให้พอร์ตของแฟนเราโตเร็วมากกว่านี้เราก็เลยทำการชิงขายแม่งเลย ด้านๆเลยคือชิงขายแม่งเลยชิงขายแม่งไปก่อนชิงขายแม่งเลย แล้วค่อยว่ากันอนาคต เพราะเราคิดว่ามันจะขึ้นไปให้เราไงแต่ปรากฏว่ามันโอเค มันก็ขึ้นไปแหละ แต่มันขึ้นไปแต่มันไม่ขึ้นไง <laughs> คือมันขึ้นผมคิดว่ามันจะขึ้นไปแต่แถวโซนนี้ไงผมมันก็ไม่ขึ้นมันก็อยู่แถวโซนนี้แล้วเผื่อเนี่ยมันดิ่งลงด้วยหมายความว่าอะไรไอ้เหี้ย มันกำลังจะปรับฐานลงแรงยิ่งกว่าเดิมอีกกันเนี่ยไม่ใช่หรอก นะครับ เราไม่คิดว่ามันจะเบรกลงมาขนาดนี้เราไม่คิดจริงผมไม่คิดจริง ยอมรับจากใจเลยคือผมไม่คิดจริงว่ามันจะลงมาแบบแรงขนาดนี้นะ จริงๆผมตั้งขาดทุนไว้ด้วยประมาณสัก 12.1 ด้วยซ้ำไปผมขาดทุนประมาณ 0.09 ปรากฏว่าว้าว ลดลงมาเลย แล้วผมก็ขายไปล่วงหน้าผมขายขาดทุนไปแล้วตอนนั้นผมขาดทุนอยู่ประมาณ7เหรียญ สิ่งที่ผมทำได้คือผมซื้อในราคา13กว่าเหรียญ แถวไหนไม่รู้แถวนี้นะมั้ง แดงแดงแดงแรกอะแดงแรกอะ เนี่ย ผมซื้อตรงเนี้ย นี่ดีกว่ากูเนี่ย 13.7 นี่คือสิ่งที่ผม ต้องทำก็คือ ต้องลากมันออกมา ปื๊ด ปื๊ด 10ผมต้องคำนวณก่อนว่าผม จะต้องขายเท่าไหร่ผมซื้อไปถ้าตีไปมันก็30เหรียญนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมลงที่31เอาไปบวก22สิ 22.3 เปอร์นะครับ ได้ประมาณ6เหรียญมันไม่พอไง หมายความว่ามันต้องลงไปที่เท่าไหร่6เหรียญนี่ยังไม่ได้กำทุนคืนเลยนะ เอาประมาณ23ป่ะ 23.36 เปอร์ ประมาณ7เหรียญจุด8นะครับประมาณนี้หมายความว่าผม ต้องขายที่ 10.6 10.600 10.600 จบ 10.600 นั่นแหละ นะครับ 10.600 หรอ ไม่ใช่ละ อันนี้มันประมาณ 10.5 10.44 10.50 10.504 10.504 นะครับนี่สิ่งผมต้องทำคือผมต้องให้มันลงมาคือ 10.504 ก็ได้แค่รอ 540 540 ประมาณนี้ นั่นแหละ 10.540 นะครับ ประมาณนี้เลย ถามว่าอยู่ในกรอบโซนไหน มันมีเตี้ยกว่านั้นอีกไง แต่ว่าถ้าเรานับเอาแค่นี้ก็ได้นะ แต่มันมีเตี้ยกว่านั้นอีกไง เราถ้านับแบบแค่นี้แล้วก็ลากขึ้นมาปื๊ดโปะบาง อยู่กรอบเขียวนะครับ อยู่ที่ 68.1 จริงๆแล้วไอ้จุดเนี่ยมันเสือกเติมเข้ามาบางคนบอกเฮ้ย Fibo มันไม่มีพี่ Fibo มันไม่พี่ Fibo มันไม่มี 68.1 ใช่กูก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ 68.1 เนี่ยคือมึงต้องเติมจุดเข้าไปเองนะครับ ในร่องระหว่าง60 61 แล้วก็จุดตรงนี้กูก็งงว่าเพื่อไอ้เหี้ยอะไรวะ กูไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพื่อเหี้ยอะไรนะครับงงไปหมดแล้ว ที่จริงถ้าเราตั้ง ก็ มันไม่มีไง เดี๋ยวตั้งแล้วก็ ลบตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็เติมจุด ตรงนี้ไหม ไม่รู้อ่ะ น่าจะใช่แล้วมั้ง เฮ้ย ไอ้ที่คืนค่าเดิมเหรอครับ เห็นไหมมันตั้งไม่ได้ มันตั้งไม่ได้ มันตั้งไม่ได้ไง ประเด็นคือ6เอาง่ายๆอ่ะ อยู่ในกรอบของ606เอาอยู่ในกรอบของ 0.681 แล้วกันอ่ะ 0.681 นะครับไอ้ 68.1 มันไม่มีหรอกนะใน Fibo นะครับอันนี้คือเขาเติมจุดกันเข้ามาผมก็เพิ่งรู้นะครับ แต่ว่าถ้าลงมาในกรอบที่ 0.786 นะครับกรอบนี้เป็นกรอบที่ลงมาได้ไหมมีสิทธิ์ลงมาได้ไหมมีอยู่แล้วนะครับใครจะบอกไม่มีนะครับโอ้อย่าไปเชื่อนะไม่มีทางไม่มีทาง กูดู time frame day ซะก่อน Day ของมึงอยู่ลึกชิบหายนะครับ day ของมึงคือลึก day ของมึงคืออยู่นี่ อยู่นี่นะครับขึ้นไปนี่ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามีสิทธิ์ไงโถ่เอ้ยปะโถดู day แบบตูดมันอยู่นี่นะครับนี่ตูดมันอยู่นี่ดูตูดมัน นี่ตูดมันอยู่นี่ไอ้ผายผิด นะครับ ผมนะเล่นขาลงมาเยอะมากนะครับ มีครั้งเนี้ยแหละที่อยู่ดีก็ใจแตกสลายนะอยู่ดีก็แบบ ไอ้นั่นไงนี่คุณดู ผมอยู่ถ้าดู time frame เนี่ยนะผมอยู่ประมาณ 0.5 นะครับแต่ในกรอบฟ้าเนี่ยที่เจ้ามือเริ่มที่เทไอ้แต่ว่าผมเริ่มซื้อลงเนี่ยตั้งแต่ 0.618 นะครับนี่โซนนี้นะฮะที่ผมเริ่มซื้อลง หมายความว่าอะไรครับโอ้โหไอ้เหี้ยต่อเป็นรอยขี้อะไรครับนะมันพร้อมลงเสมอมันแค่รอเวลามันแค่รอเวลาครับว่ามันจะลงตอนไหนแค่นั้นเอง ผมใช้คำว่าไอ้โลเนี่ยแข็งแรงมากนะไอ้เหี้ยเส้นเหี้ยเนี่ยแข็งแรงที่เหี้ยนะครับผมไม่รู้ว่าจะขึ้นไปเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดเริ่มปรับตัวไปขาลงแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าอย่างที่บอกเลยว่าพอร์ตสัปดาห์นี้ก็ไม่โตไม่พอขาดทุนด้วยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเองพลาดเองนะครับแล้วก็ เราความเป็นจริงว่าตัวเองพลาดแล้วก็ตั้งใจว่าจะเป็นจำไว้เป็นบทเรียนนะครับประมาณนี้แค่นี้เอง ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจนะแล้วก็ ต้องสู้ต่อไปนะครับก็หวังว่าจะมีเหตุการณ์ดีเกิดขึ้นกับเรานะครับไม่เร็วก็น้อยนะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้นทำไงผมเติมเงินไปแล้ว รอถัวนะครับ เราถัวยาวนะผมเติมเงินไปแล้วเราถัวยาว นะครับประมาณนี้เวลาผมเทรดฟิวเจอร์ผมรู้สึกปลอดภัยรู้ไหมทำไม เงินมาอยู่ในฟิวเจอร์เนี่ยนะครับคือฟิวเจอร์เนี่ยเขาบอกว่าตลาดฟิวเจอร์เนี่ยมันไม่ใช่ตลาดของ Binance นะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ของ Binance นะมันเป็นของคู่ค้าของเขาแบบเหมือนแบบคู่หุ้นส่วนของเขาเนี่ย นะครับเปิดฟิวเจอร์แต่ว่าเจ้าของบริษัท Binance หรือว่า BTC เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับเขาเป็นเหมือนกับหุ้นส่วนเฉยๆนะมาเปิดฟิวเจอร์นะประมาณนะที่ผมเคยอ่านข่าวไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะจริงไม่จริงก็ช่างหัวแม่นะครับนะประมาณแหละ ผมเตรียมเงินถัวไปแล้วก็ถัวอีกประมาณสัก อีก9ครั้งอ่ะถัวได้อีก9ครั้งนะครับถัวได้อีก9ครั้งนั่นแหละอีก9ครั้ง อีก9ครั้งนะครับ กะว่าจะเติมไปเรื่อยสักให้ได้จริงๆกะถัวได้ประมาณสักทั้งสัก20ครั้งนะครับ สัก20ครั้งนี่กำลัง หวานๆเลยนะกำลังหวานหมูนะจริงๆนะครับจริงๆแล้วเฉลี่ยคริปโตเนี่ยเฉลี่ยจะหลุดเร็วกว่า Forex หลายเท่านะ Forex เนี่ย time frame 1นาทีนะครับ1นาทีนะครับไอ้ยอมรับตรงนะ time frame 1นาที Forex เนี่ยผมเคยถือนะครับประมาณเป็นเดือนเดือนหนึ่งเต็มๆ เกือบเดือนอ่ะมันก็เดือนหนึ่งเต็มๆอาจจะไม่แล้วแต่ว่าเกือบเดือนเป็นเดือนอ่ะเกือบเป็นเดือนแหละอ่ะ คุณคิดได้ time frame 1นาทีนะแต่ Forex มันมีเสาร์อาทิตย์ไงแต่คริปโตเนี่ย3นาทีเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ 2-3 ทีก็หลุดแล้ว3นาทีนะหมายความว่า3ทีนานกว่า1นาทีถูกไหมถ้า1นาทีในคริปโตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับไอ้เหี้ยประมาณสัก ครึ่ง สัปดาห์นึงก็หลุด2สัปดาห์ก็หลุดแล้วมั้งนะครับ แต่ถามว่ามันเป็นจริงไหมไม่หรอกอนาคตเราไม่แน่ไม่นอนคุณดูอย่างบิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นไปใช่ไหมหมายความว่ามันแล้วแต่เหรียญด้วยนะครับมันแล้วแต่เหรียญบางทีอาจจะถือนานเป็นเดือน2เดือนเงี้ยนะครับก็แล้วแต่เราจะบอกว่าพอร์ตขาลงเราเนี่ยเรามีจุดประสงค์ชัดเจนว่าเราจะไม่ขายเราจะถัวซึ่งหมายความว่าเราเล่นน้อยมากเราซื้อจำนวนน้อยมากคือเราเล่นขาลงเนี่ยเรากะเอาเป็นค่าขนมแต่ขาขึ้นเนี่ยเราเอากะมาเอาไว้พอร์ตโตประมาณนี้นะครับนั่นแหละ โอเคตามนี้นะก็สัปดาห์นี้สรุปผลว่าพอร์ตไม่โตไม่พอนะครับแล้วก็ขาดทุนด้วยนะครับแล้วก็ ทำเรื่องผิดพลาดอะไรแรงลงไปนะครับ ชีวิตโอเค see you again เจอกันนะครับสัปดาห์หน้า ไปละ เจอกันอีกทีคือวันที่ ไม่รู้อะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มอัดเป็นทั้งสัปดาห์เพราะว่ามันไม่มีอะไรไงนะครับก็ทั้งสัปดาห์แหละโอเค see you again เจอกันครับผมสัปดาห์หน้าไปละ